นี่พาเด็กๆมาเชียร์ฟุตบอลนะคะ เป็นฟุตบอล ผู้หญิงค่ะ
Doei.
นี่แล้วนะ เชียร์ยังไงคะ ไปนะใช่ไหมคะ จ้า ย้ายที่นั่งค่ะเมื่อกี้ มองไม่เห็นอะไรเลย อะไรนะ ตรงนี้โล่งเลยใช่ไหมคะลูก ได้เห็นอะไรเยอะเลยนะ
Ja? Wel binnen.
เชียร์ยังไงคะ เย้ เห็นไหมเขาเชียร์ ไฟนอล ไฟอะไรครับ ไฟโนด หืม ได้ได้
Iedereen kan ook kiezen. Nee, die zit er ook of niet? Kinderen.
ยืนบนนี้ก็ได้นะยืนไหม ไม่ยืนก็ไม่ยืน
แก Amanda
ไม่ยืนก็ไม่ยืน
Amanda Amanda
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
Klein. Ik weet niet wat jullie doen. Ik taxi halen.
ฮุล่า ดูฟุตบอลเสร็จแล้วแพ้ไป 1-4 นะคะ บ้านกันแล้วค่ะฟุตบอลสนุกไหมลูก <laughs> ฟุตบอลสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหม เดน สนุกปะ <laughs> มิลามิแล้วนะสนุกไหมคะ สนุกไหม ตื่นตาตื่นใจ จะไปถ่ายรูปกับรถ บัสนะคะ รถบัสไฟนอต อาจารย์จ้าค่ะ ค่ะ โอ้โห นักฟุตบอลทำอะไรเนี่ย เอา
Mag ik achter dit hier?
เอาจะสอนสอง มีใบขับขี่ไหม เอา
Ja, dan moet ik hier. Nee. Nee, alsjeblieft.
เอา
Wacht even.
เอา เอา เล่นกันดีๆนะ ถ้าล้มไม่ร้องไห้นะ
I need to just name.
ยืน ยืนยืนยืน
ของเธอฉันกินหมดแล้ว
Auto. Wie is die Auto? Wie is die Auto?
ไม่รู้
Van jou. Nee.
ไม่ใช่
De andere deze.
บึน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  <laughs> จุงเล่นเดินจนถุงเท้าขาดเลยถุงน่องขาดเลยลูก ตอนนี้มาเล่นต่อบ้านพี่เจสลีนค่ะ บ้านป้าสายนะคะ เจเดนไปเล่นอยู่ บนบ้านค่ะ
เล่นสนุก
เล่นสนุก บทจะสนุกก็สนุก บทจะเอาแต่ใจก็เอาใจ